Tung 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 sahur.
เฮ้อ ทุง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 ซาฮูลูข้าคือตัวทุงทุงอ่าแล้วก็นี่เกม Free Fire โอ้โหผมก็ไม่รู้นะว่าไอ้เจ้าทุงทุงทุงเนี่ยมันมาอยู่ในนี้ได้ยังไงนะ โอ้โหแล้วสะเสียบเสียบหูฟังเล่นรู้สึกว่าเสียงไมค์ผมมันจะแบบบวมๆยังไงไม่รู้นะ โอ้โหโอ้โหผมเหมือนว่าต้องเปลี่ยน โหเสียงดังมากเลย เหมือนว่าต้องเปลี่ยนหูฟังนะโอเคแต่ผมผมคงจะเล่น โหมดใหญ่ให้ไม่ได้นะเพราะผมใส่ใช้สายหูฟังแล้วแบบเล่นไม่ค่อยถนัดเลยอะ โอเค เราแบบพาเจ้าทุงทุงทุงไปแบบล่าดีกว่า มันกดมันกดอีโมจิเสียงตรงไหนวะ กดไม่เป็นเว้ย กดตรงไหนวะ เออไม่เป็นอะ โอเคเดี๋ยวไปดูในเกมเลยดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โหเสียงเกมดังมาก อุ้ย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 เอ้ยทำไมตาอยู่ข้างในวะ หุย ไหนทุงทุงทุงเราอยู่ไหนวะ ผมได้ใส่ทุงทุงทุงมาเปล่าวะ เหมือนจะไม่ได้ใส่นะ โอ้ยพลาดว่ะ ไม่ได้ใส่ทุงทุงทุงมา อุ้ย เอ้ย เอ้ยระเบิด ปัญญากัน เฮ้ยเข้าไปแอบอะไรในนั้นอ่ะ นี่ไง
First blood.
โอ้เกือบตายห่าโอ้กดวิ่งไม่ติดด้วย เออจะตายแล้ว โอเค ระเบิด เฮ้ย
Double kill.
ยิงลอดรูได้เฮ้ย ทุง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 เจ้า อะไรวะเนี่ยแต่ไม่ได้ใส่เสียงทุงมา เอ้ยแต่ก่อนหน้านี้จำได้ว่าใส่เสียงทุงมาไม่ใช่เหรอ โอ้โหพลาดว่ะ ใช่เหมือนจะพลาดนะ เฮ้ยเดี๋ยวกดเสียงไม่ได้ด้วย ปุ่มปุ่มกองไฟมันบัง โอเค ทุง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  เราจะไป เผยแพร่ศาสนาทุงทุงให้ฝั่งตรงข้ามนะ เฮ้ย โอ๊ย ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อหลังเคเหลือง
First blood.
โอเคเพื่อนปาระเบิดไปแล้ว โดนด้วยนะ ตรงนี้เหมือนจะมีคน อุ้ยมีจริง เฮ้ย โอเค ดาวไปหนึ่ง เฮ้ย โอเคตายสักที
Double kill.
ทุ่ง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  เฮ้ย เจ้าทุ่งทุ่งทุ่งนี่มันป่วนนะ เอาเรื่องอย่างนะ ไหนอยากดูแบบรายละเอียดเจ้าทุงทุงทุงวะ โอ้ย อย่าพึ่งได้ปะ อ๋ออ๋อเพื่อนอย่ายิงกันอย่ายิง
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
ขอของหน่อย
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
เจ้าทุงทุงทุงรู้สึกว่าตัวผู้ชายกับตัวผู้หญิงจะแตกต่างกันด้วยนะ ตัวผู้ชายจะมีกล้ามนะ เออ ดูเจ้าทุงทุงหัวโคตรใหญ่ รู้สึกว่าเจ้าทุงทุงตัวจะสูงกว่าปกติใช่ไหม ใช่ ไอ้เจ้าชุดของเจ้าทุงทุงเนี่ย แอบหลังรั้วอาจจะโดนยิงหัวได้นะ คือแบบมันสโคปยิงได้อะเอามันตัวสูงอะเอาง่าย
ขอไอซ์วอลหน่อย ศัตรูอยู่นี่
มันอยู่ฝั่งนู้นกันนะ เราจะอ้อมหลังไป
First blood.
เฮ้ย อ้อมีตัวอยู่ตรงนู้นด้วย โอเค ไอตัวตรงนี้ตายยังวะ เฮ้ย เฮ้ย ไอวอลอย ไอวอมันลอยอ่ะ เอาแต่มันตาย แต่ผมน่าจะตาย เออ
Double kill.
เอาแต่ชนะ ไอวอมันลอย <laughs> คือไม่รู้ว่าไอวอมันลอยวะทุกคน คืออยากใช้ไม้กระบองอ่ะ มีไม้กระบองปะ
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
อยากอยากแบบเผยแพร่ความทุงทุงทุงให้ทุกคน
ขอของหน่อย
โอเค
ของอยู่นี่
กดเสียงตรงนี้ไม่ได้อ่ะ
ของอยู่นี่นะ
อ่า ไม่ได้ฮะ ผมไม่ ผมลืมใส่ไอ้คำพูดของเจ้าทุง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 มานะ อ้าวเฮ้ย
ศัตรูอยู่นี่
ไม่ดีละ มองไม่เห็นด้วยข้างบน
First blood.
โอเค ปืนโผล่วะ โอ้โห เจ็บเว้ย โอ้ยไม่ตาย
Double kill.
โอ้โห เลือดมันเหลือสิบสอง ผมยิงมันไม่เข้าอ่ะทุกคน งั้นเอาเป็น
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
เป็นปืนนี้แล้วกัน ชอบเล่นปืนนี้ดีว่ะ
ขอของหน่อย
โอ้ใจเล่นไม่ถนัดเลยใส่สายหูฟังแล้วเสียงผมจะแบบทุ้มๆหน่อยนะ ผมว่าต้องเปลี่ยนหูฟังหน่อยละ คือแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะ คือแบบถ้าผมแบบอะไรนี้วะ ไม่ใส่หูฟังอัดอะแล้วแบบเสียงผมขยับโทรศัพท์มันเสียงดังมาก เออ ตายแบบรวดเร็วหมายถึงผมเนี่ย
ขอบคุณนะ
โหเล่นไม่หัดเลย ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงหรือเปล่านะ เสียงผมขยับผมขยับไปขยับมา อ๋อบน บนไอ้นี่ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
First blood.
ศัตรูอยู่นี่
อ่ะสไนด์ด้วยเหรอ เออเอ้ยโดนตัวไหนอ่ะโดนตัวบ้านเอล
ศัตรูอยู่นี่
โอ้ my god ผมว่าผมต้องตายแล้วแหละ เฮ้ย ดูเพื่อนดีกว่า มันอยู่ตรงไหนวะเมื่อกี้ย่ออยู่ตรงนี้ มันเห็นหัวทุงทุงทุงผมอะ โอเคไม่เป็นไร เราปล่อยให้เพื่อนจัดการไป เดี๋ยวเราตาหน้าเดี๋ยวเราเอาเสียงทุงทุงทุงมาด้วย โอ๊ย
Double kill.
โอ้โห เข้ากระบาล เปลี่ยน เปลี่ยนข้างแป๊บ เออ อย่างนี้ เอ้ย อย่างนี้พอได้เว้ย โอเค ผมว่าผม นะ อ่ะ ไอ้ว่าสักลูกหนึ่ง
ฟื้นฟูอี พีให้ทุกคนแล้ว
พอได้ฮะ แต่ไม่ถนัดขนาดนั้น ผมลองเปลี่ยนด้านโทรศัพท์เล่นแล้ว มา ตานี้แหละ เป็นตาที่เราจะชนะ ทุงทุงทุง โอ้โห มันสไนป์เว้ย โอ้ เจ็บ แรงมาก ฝั่งนู้นเหรอ ไม่ ตรงนี้ก็ยังมีอยู่นี่
ขอบคุณนะ
อุ้ย สไน เกาะผมบินเลย
ศัตรูอยู่นี่
สไนเหรอนะยืนอย่างนั้นอะ โอเค
ศัตรูอยู่นี่
อยู่ไหนวะ
First blood.
เฮ้ย อ๋อมันอยู่ข้างใน
Double kill.
อยู่กับเพื่อนตรงนู้น นะ ทิ้งระยะ เฮ้ย นี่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 
Double kill.
โอเค ชนะเราชนะด้วยการใช้ ซุ่ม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 ซาฮูล่ามาได้อ่ะเอาเรากดออกเลย โอเค